ตำรวจทางหลวงไล่ล่ารถขนยาบ้าเกือบ สามแสน เม็ดทิ้งของกลางไว้ข้างทางและขับรถต่อไปจนเสียหลักตำรวจตามจับกลับมาได้หนึ่งราย ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขณะที่ตำรวจทางหลวงขอนแก่นออกตรวจบนถนนมิตรภาพช่วงหลักกิโลเมตรที่ สามร้อยแปดสิบหก ช่วงสี่แยกอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นพบรถลักษณะมีพิรุธจึงได้เรียกให้ผู้ขับขี่แสดงตัวเพื่อขอตรวจสอบแต่ว่ารถยนต์คันดังกล่าวได้เร่งเครื่องหลบหนีเจ้าหน้าที่จึงได้ขับรถไล่ติดตามไปอย่างกระชั้นชิด จากนั้นผู้โดยสารในรถคันดังกล่าวได้เปิดประตูรถแล้วทิ้งสิ่งของบางอย่างออกจากรถลงไปข้างทางแล้วขับต่อไปอีกประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตรจนรถของผู้ต้องสงสัยได้เสียหลักตกข้างทางพบว่ามีผู้ขับขี่เปิดประตูฝั่งคนขับวิ่งหลบหนีเข้าป่าอ้อยไปตำรวจไม่สามารถติดตามตัวได้ทันแต่คนที่นั่งอยู่ด้านข้างคนขับได้เปิดประตูฝั่งซ้ายวิ่งหลบหนีเข้าป่าอ้อยตามไปด้วยแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจวิ่งไล่ติดตามและควบคุมตัวมาได้ทราบชื่อต่อมาก็คือนายพรหมมาศเจ้าหน้าที่จึงนำตัวนายพรหมมาศมาชี้จุดที่ทิ้งสิ่งของลงข้างทางพบว่าเป็นยาบ้าเกือบ สามแสน เม็ดซึ่งนายพรหมมาศแจ้งว่าได้รับการว่าจ้างจากชายไทยให้นำยาบ้ามาจากอำเภอปากชมจังหวัดเลยเพื่อนำไปส่งที่จังหวัดขอนแก่นแต่ยังไม่ทราบจุดหมายที่แน่ชัดโดยจะได้ค่าจ้างเป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาทเมื่อนำส่งเสร็จเรียบร้อยแต่สุดท้ายไปไม่รอดถูกตำรวจตามรวบไว้ได้ซะก่อน